เดี๋ยวผมพาไปดูในโรงงานว่าก่อนที่เขาจะผลิตเนี่ยเขาทำอะไรบ้างนะครับ เข้ามาดูครับข้างในโรงงานเรานะครับ ซึ่งถ้ามาดูในโรงงานเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับ อันดับแรกก็จะเห็นตอนนี้ถังที่รอผลิตก็จะมีใบใหญ่มากนะครับ ถ้าถังที่ตั้งไว้นี้เป็นถังทรงตั้งขนาดหนึ่งแสนลิตรนะครับ อันนี้เป็นถังใบใหญ่เลยนะครับ ก็รอผลิตนะครับ อันนี้หนึ่งแสนลิตรเลยนะครับ เราจะมีติดบันไดแบบนี้ก่อนเนาะ ก่อนที่จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ เราจะมีการ test ตรวจสอบก่อนนะครับ แล้วก็หลายๆใบก็จะวางเรียงกันเลยนะครับ เรียงกันเยอะมากนะครับ มาดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น material นะครับ material ที่เราจะใช้ อันนี้ก่อนที่จะมาเป็นถังเราเคยเห็นไหมครับ ตัวนี้มันเป็นถังเรซินนะครับ อันนี้เราจะใช้เรซินพวกนี้แหละครับในการผลิตนะครับป่ะผมมาดู process การประกอบนะครับข้างในเลย ซึ่งในโรงงานเราก็ดูใหญ่มากนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถังบำบัดน้ำเสียนะครับกำลังประกอบอยู่นะครับ ใน process การผลิตเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะประกอบอยู่นะครับเป็นหลักนะครับเขาจะประกอบกันเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นถังร้อยคิวเหมือนกันใช่ไหมครับ อันนี้ก็ไซส์เดียวกันเป็นโรงงานอุตสาหกรรมที่อยู่ทางภาคใต้นะครับ อันนี้ก็มีขนาดใหญ่นะครับ เราจะใช้ใยแก้วเรซินนะครับพันพันพันจนกว่าจะได้มาตรฐานแล้วเราประกอบนะครับ ประกอบเสร็จแล้วเราถึงจะไป test น้ำนะครับ ตรวจสอบความหนาแล้วก็ test ความแข็งแรงข้างนอกนะครับ หลังจากนั้นน่ะเราก็จะมีทีมบริการที่คอยบริการลูกค้าต่อเนื่องอีกนะครับถังของเราเนี่ยมีการรับประกันทุกใบนะครับ เรารับประกัน สิบ ปี แล้วก็ถ้ามีแตกมีรั่วมีซึมเนี่ยสามารถเรียกช่างเราเข้าซ่อมได้ตลอดเลย อันนี้ก็เป็นบริการดีๆของ M-TECH นะครับ อันนี้ก็เป็นถังใบใหญ่ที่ที่ทาง M-TECH เน้นเรื่องคุณภาพเป็นหลักนะครับ ถังที่เราจะผลิตเนี่ยแต่ละใบเนี่ยเราใส่ใจรายละเอียดนะครับ ถังที่ดีเนี่ยต้องเป็นถังที่ออกจาก process การผลิตที่ดี material ที่ดีนะครับ แล้วก็มีการบริการที่ดีด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นถังเก็บน้ำ M-TECH ครับผม อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจสั่งซื้อถังเก็บน้ำหรือว่าต้องการขอคำปรึกษาออกแบบนะครับ สามารถติดต่อมาได้ตามด้านล่างนี้เลยนะครับผม